สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 64 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ ตรงนี้ครับ สแกนเปิดไลน์มาก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับ มองไปตรงที่คำว่าสแกน QR Code นะครับ กด QR Code ปุ๊บ แล้วก็เอาตรงหน้าจอนะครับ มาสแกน QR ตรงนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ วันนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับ ที่นำพระที่เหมามารวมกันไว้ที่บ้านนะครับ คัดมาแบ่งปันนะครับ เอาใจคนชอบพระสมเด็จนะครับ พระปิดตา พระสมเด็จ พระรูปหล่อ พระกุนะครับ มีเพียบนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ กับพระสมเด็จนะครับ ครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ นะครับ บางคนบอกเนื้อหนึกนุ่ม เนื้อเหมือนขนมตุ๊บตับ ผมก็ดูมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกไม่ได้นะครับว่าตุ๊บตับเป็นยังไงนะครับ แต่ดูเราเนื้อมันไม่กระด้างนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่ครับ มีมุม มีขอบเขาเรียกขอบบังคับพิมพ์นะครับ นี่ครับ ครับ มีขอบ นี่ครับ มีคราบแป้งนะครับ เป็นแป้งโรยพิมพ์นะครับ มวลสารนะครับ พระดูมีน้ำหนักนะครับ เวลาจับเนี้ยมันจะเหมือนดูดมือนะครับ ดูกล้องนะครับ ดูกล้อง แสงเยอะเกินนะครับ ดูซอกรักแร้นะครับ ลึกมากนะครับ พระมีรอยหดเหี่ยวย่นนะครับ รอยยุบตัวนะครับของเนื้อนะครับ ตามกาลเวลานะครับ มีขอบบังคับพิมพ์ตรงมุมนี้ มุมนี้นะครับ มุมบน เอ้ย เส้นบนนี่ครับ ไม่ใช่มุมบนนะครับ ขอบบังคับพิมพ์เส้นบนนี่ครับ ปึ๊บ แล้วขอบตรงนี้ปึ๊บ เงี้ยครับ นี่ครับ เป็นเส้นๆวิ่งมาเงี้ยครับ สมเด็จส่วนใหญ่จะต้องมีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ บางองค์ถ้าไม่สึกไปก็หายไปนะครับ องค์นี้คิด300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นะครับ ขอบนะครับ จะมีขอบตรงนี้ครับ เป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ มองอย่างนี้ลางๆจะเห็นนะครับ บางองค์ชัด บางองค์ไม่ชัดนะครับ สมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ มวลสารนะครับที่หลุดนะครับเนี่ยนะครับ เตรียมจะหลุดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ดูเนื้อกันนะครับ มวลสารเต็มองค์นะครับ วัดระฆังส่วนใหญ่จะแก่มวลสารมากกว่าวัดบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมนี่ก็จะมีมวลสารเหมือนกัน แต่ว่าจะแก่ไปทางปูนผงนะครับ ดูนะครับ ครับ มวลสารเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ บางที่จะเป็นรูๆนี่ก็คือมวลสารมันหลุดไปนะครับ องค์นี้คิด300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ เนื้อหาดีนะครับ พระมีน้ำหนักดีนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น <coughs> หลวงพ่อชินราชนะครับ เนื้อผงปูนช็อกนะครับ เลี่ยมเก่ามานะครับ ถ้าดูงี้ก็คือเป็นหลวงเดี๋ยวแป๊บนึงหลวงปู่ดูวัดสแกครับ ครับ พิมพ์นี้เป็นของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเนื้ออย่างนี้ครับ ท่านสร้างหลายพิมพ์นะครับ เนื้อนะครับ ดูเนื้อครับ ผมแขวนใช้อยู่ก็มีหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่ครับ เนื้อเป็นรูๆนี่ครับ เป็นผง ผมเรียกไม่เป็นนะครับว่าเป็นพระผงอะไรนะครับ อาจจะเป็นผงจักรพรรดิผงอะไรนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งนะครับ เลี่ยมคลาสสิกนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระนาคปกนะครับ ออกไปทางพระกุนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นกุอะไรนะครับ บางท่านรู้กุเนี่ยก็ แอดไลน์เข้ามาทักมาซื้อได้เลยนะครับ มาชมได้นะครับ มีคราบลาดำๆขึ้นตามองค์พระนะครับ ดูนะครับ เนื้อดินนะครับ ผิวหิ้งอันนี้ เขาน่าจะเก็บไว้นานแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีราดำขึ้นตาม เนื้อที่มาจากกุนะครับ จำกุไม่ได้นะครับ ตื่นมาก็มาทำคลิปเลยนะครับ คิด350นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์นั่งบัวนะครับ มีขอบนะครับนี่ครับขอบการหล่อนะครับหล่อมาไม่เต็มนะครับดูครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับดูนะครับนี่ขอบนะครับ ครับ สึกไปบ้างนะครับตามกาลเวลาเพราะว่าเนื้อเป็นเนื้อที่ว่า ตะกั่ว ชินตะกั่วนี่เป็นอะไรที่แบบเก็บรักษายากนะครับ ผ่านมาเป็นร้อยปีได้สภาพนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งนะครับ แบ่งปันกันนะครับวันนี้มาแบ่งปันนะครับ เรามาแบ่งกันทุกวันนะครับ ต่อไปนะครับเป็น น่าจะเป็นหัวแหวนนะครับ หัวแหวนหลวงปู่ทวดผมไม่ทราบปีนะครับเป็นเนื้อ ถ้าจะน่าจะเป็นไม่ทองแดงก็ทองเหลืองปั๊มมานะครับ ปั๊มเป็นรูปหน้าหลวงปู่ทวดเป็นทรงคล้ายๆเสมานะครับ ทำเป็นหัวแหวนได้นะครับอย่างนี้นะครับถ้าทำเป็นหัวแหวนก็ อย่างนี้ ก็เก๋ไปนะครับ เก๋ไก๋เหมือนกันนะครับนี่ครับ ผมก็มีแหวนวงหนึ่งที่ทำออกมาทรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ดูนะครับ นี่ครับ เอาแหวนไป เลี่ยมเงินอย่างนี้นะครับสมมติว่า เอาเนี่ยครับ ไปใส่อย่างเงี้ยครับให้ช่างทำเงินขึ้นมานะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับหัวแหวนหลวงปู่ทวดนะครับผมไม่ทราบปีนะครับแต่เก่านะครับ คิด500นะครับ500พร้อมส่งครับบางๆนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะครับมีรอยหล่อนะครับ วัดหนองหลวงนะครับพิมพ์หล่อมานะครับ ก็คือถ้าเนื้อตะกั่วเนี่ยเขาจะ เอา พระปั๊มนะครับ ไปหล่อขึ้นมาเป็น เนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะมีรอยหล่อนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับพระปั๊ม แต่ว่ามีรอยหล่อตะเข็บข้างมานะครับ นี่นะครับ วิ่งมาเลยครับ ปุ๊บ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  มีรอยแต่งต่อไปนิดนึงนะครับ ก็จะออกมาเป็นเนื้อหล่อพระหล่อนะครับ หล่อเนื้อตะกั่วหัวลูกปืนนะครับ โอ้ยตกเลย ครับ หล่อเนื้อตะกั่วหัวลูกปืนนะครับนะครับ เห็นเหลืองๆตรงนี้ ไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะเป็นปิดทองนะครับปิดทองเก่ามานะครับ มันหลุดไปแล้วนะครับ นี่ครับ มีรอยช่อหล่อนะครับ ตะกั่วหัวลูกปืนนะครับ องค์นี้คิด500นะครับ รูปหล่อตะกั่วหัวลูกปืนนี้คิด500นะครับ หายากนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น พระสมเด็จปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ เมื่อกี้ ถึงไหนแล้วครับพอดีว่า องค์นี้นะครับ พอดีโทรศัพท์เข้านะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์ตรงนี้จะมีฐานเนื้อเกินตรงนี้นะครับ หายากนะครับพิมพ์ หลวงปู่โต๊ะนะครับ <coughs> ครับ โพชัดๆนะครับ มีมวลสารนะครับ เม็ดขาวนะครับ สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ350นะครับ รายการต่อไปนะครับ พระรูปหล่อนะครับ นี่ครับอุดผงเก่านะครับ พระทองนะครับ ยังพอสวยอยู่นะครับ หล่อโบราณนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ ครับ ผงเก่านะครับ องค์นี้คิด 350 นะครับ 350 พร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระนะครับ พระนอน <laughs> ผมจำวัดไม่ได้แล้ว แต่ว่าหล่อทองเหลืองมาเก่าเลยองค์นี้ เหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียว เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับชัดเลย คมชัดลึกนะครับ นอนอยู่บนฐานบัวนะครับ ตะไบนะครับ ดูตะไบมานะครับ ครับ มีเม็ดหล่อประตูนะครับ ตะไบข้างล่างมานะครับนี่ครับ สวยนะครับ สวยอยู่นะครับ คิด 350 นะครับ 350 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพญาครุฑนะครับ พญาครุฑ หลวงพ่อเสง วัดบางนา ปี 2522 นะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ คิดแบบแบ่งปันนะครับ 300 นะครับ 300 พร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ